ครับ สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักและก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ก็ วันนี้ พอดีอ่ะ มีเตรียมรถให้ลูกค้าเนาะลูกค้าจากลำปลายมาศของพี่ผู้ใหญ่กฤษณานะครับ ก็ออกไปแล้วคันหนึ่งก็อันนี้ให้ลูกลูกสาวมาซื้อ ตอนแรกนัดกันไว้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้โทรมา ไปดูฤกษ์กับเจ้าอาวาสแล้วนะครับ กับหลวงพ่อแล้ว ต้องเป็นวันนี้เท่านั้น เออ <laughs> ก็เลยต้องเตรียมรถด่วนล้างด่วนเลยเดี๋ยวจะเอารถไปล้างให้ลูกค้า เราไม่แน่ใจนะทุกคนว่า ร้านที่เรามาล้างเนี่ย รถจะเยอะไหม นัดลูกค้าไว้เที่ยง นี่ แล้วก็ที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นออโต้นะครับ ตัว X Series เฮ้ย X Series มันมี Paddle Shift มาให้ด้วยตรงนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้แหละ สะดวกนะ เวลาขึ้นเขาลงเขาเวลาที่เราไม่ต้อง แต่ว่าตอนหมุนพวงมาลัยมันพันกันก็อีกรอบนึงนะ <laughs> ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อ้าว ใจเย็นมากเลยเจ้าพระคุณลุนช่อง โอ้โหเฮ้ยยัง มีคนล้างอยู่เว้ย จอดรอ ตอนแรกพี่ต่ายว่าจะรีวิวกันวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าลูกค้ารับด่วนวันนี้ก็อาจจะไม่ทันก็ถ่ายให้ดูเลยละกัน โดยรถที่เราขับมาเมื่อสักครู่นะครับ จะเป็นเจ้าตัว X Series สี่ ประตูยกสูง สีขาวมุกโดโลไมต์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ ลายคาดฝากระโปรงใหม่ ส่วน หลักๆนะครับ ที่ดูภายนอกว่าจะเป็นตัว X Series นั่นก็คือเจ้าตัวลายล้อแม็กซ์ของเขานั่นเอง สีดำ Gloss Black นะครับ เฉพาะ X Series เท่านั้น ทั้งแคปทั้ง สี่ ประตู มีกุญแจ keyless ให้นะครับ กุญแจก็เหมือนที่พี่ต่ายถือเนี่ย เออ โอ้ กระเป๋าเปิดเงินล้านจะหายนะเนี่ย <laughs> ชุด sport bar ใหม่นะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์แล้วก็ตัดกับสีของตัวรถนั่นเอง เป็นสีขาวนะ แบบนี้ ราคาคันนี้นะครับ จะของเงินสดของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทนะ จะมีสีดำ กับสีขาวมุกเท่านั้น เทาแรมโบถูกตัดออกไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรกัน ไฟท้าย สาม ชั้นนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามีการติดตัวล็อกฝาท้ายเพิ่มด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาจากโรงงานนะ ทุกคนดู ก็จะเป็นตัวชุดกระบะนะครับ ตัวนี้กระบะของเขาก็ได้มาจากโรงงาน เป็นโลโก้ของ Isuzu นะครับ ไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้ ระหว่างรอคิวล้างนะครับก็คันนี้เป็นเจ้าตัวเกรด S นะครับมีการใส่แม็กแต่ง แม็กตัวนี้ใส่แบบไหนกัน อ่าเป็นแม็กของ เจ พี นะครับเป็นแม็กปัดเงา จัดส่งก็เป็นหน้าหนึ่งอ่าหน้าสองหลังสามประมาณนี้ยางน่าจะใส่ห้าสิบนะครับสองห้าห้าห้าสิบ ขั้นตอนลงโฟมเรียบร้อย แล้วก็เช็ดทำความสะอาด ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะแล้วทีนี้ก็คือเหลือไปเช็ดแห้งทำความสะอาดนะครับแล้วก็แว็กภายในนั่นเอง เสียคันสีเทาของใครฮะ อ๋อ ระหว่างน้องๆนะครับทีมงานเช็ดทำความสะอาดด้านหน้าเราก็มาดูด้านหลังกัน X-Series นะครับเขาก็จะเป็นตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำนะอันนี้เป็นจานรองมือเปิดนะครับลูกค้า ไม่ให้ติดนะ ลายเบาะเป็นลายเบาะใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็เขามีแอร์ด้านหลังมาให้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้เช่นเดียวกันเน้นโทนสีดำทั้งหมดเลยผ้าบุหลังคาก็จะเป็นสีดำ สวยครับน่าใช้ ดำ piano black รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งทีมงานกำลังเช็ดทำความสะอาด สำหรับฟิล์มนะครับไม่แน่ใจว่าพี่ต่ายบอกไปหรือยังช่วงต้นคลิปนะครับด้านหน้านะครับลูกค้าให้ติดสี่สิบด้านข้างลูกค้าให้ติดหกสิบนะครับก็ติดให้ลูกค้าเรียบร้อย น้องๆทีมงานกำลังทำความสะอาดนะกำลังแว็กภายในด้วยตอนนี้ เอาออกหมดเลย พวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังมี cruise control ให้ นี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ตัวนี้จอกลางนะครับจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับตัวนี้เจ็ดนิ้วนะจอกลางนะครับจะอยู่แปดนิ้วนั่นเอง X-Series เขาจะมีตัว Coolmax มาให้ ความปลอดภัยนี่ครบนะอันนี้เดี๋ยวเขาจะมีการแว็กนะครับความปลอดภัยนี่ ครบแล้วก็ เอ บี เอส นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นทางลาดชันมีหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Paddle Shift มีเฉพาะเกรด M ปี สองพันยี่สิบสี่ และตัว X Series เกียร์อัตโนมัติเท่านั้นนะครับ เกียร์อัตโนมัติพร้อมโหมด Leftronic นะครับมีให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ตัวนี้เป็นยูโรสี่นะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นยูโรห้านะครับเพราะฉะนั้นคือเราสามารถเติมพวกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วแต่จะเติมเติมได้เลย ตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ นี่ไฟหน้า ชอบมาก ไฟ daylight ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำก็ใช้เพียงแค่หลอดเดียวกระจังหน้าของ X Series เด่นๆเลยนะครับเป็นสีดำแดง เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วภายใน ยางปูเรียบร้อยแล้ว พอทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับ หล่อมากสวยมากเจ้าตัว X Series ก็เดี๋ยวค่อยไปปรับเบาะเอานะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมเดินทางทุกคน เอารถกลับโชว์รูมก่อนไปเดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อน